ศนกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษา
สวัสดีครับผมกสิดิษฐ์พรหมดนตรี
นอกโรงเร
คีรูกศน.ตำบลท่าสะบ้า
ยน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียน
ขอเชิญทุกท่านรับชมสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม 2563 ครับ วันที่ 5 ธันวาคม วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ และยังตรงกับวันดินโลก เพื่อยกย่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้มีพระอัจฉริยภาพ และพระวิริยะอุตสาหะในการค้นคว้าและบริหารจัดการดิน วันอังคารที่ 1 ธันวาคม บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษเข้าร่วมประชุมมอบนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรังเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม ร่วมปฏิบัติงานร้านนาวากาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2563 ณ ลานวัฒนธรรม สนามกีฬาทุ่งแจ้ง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม ร่วมกิจกรรมนำสิ่งของบริจาคตามโครงการ ส่งความสุขให้น้อง ตามนโยบายของดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในกิจกรรม สคส ศึกษาธิการส่งความสุข ปันสุขสู่น้อง ปีที่ 2 ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สันติราษฎร์ประชาบำรุง วันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันกีฬากศน.เกมในระดับจังหวัด ระดับกลุ่มอันดามัน และระดับประเทศ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม เข้าร่วมการประชุมจัดงานวันครูประจำปี 2564 ครั้งที่ 1/2563 ณ ห้องประชุมชัยพฤกษ์ 3 โรงเรียนวัดเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง วันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมจัดโครงการคุณธรรมนำความรู้สร้างเสริมการเป็นพลเมืองดี โดยมีวิทยากร ร้อยตรีสมคิดกลิ่นจันทร์ กรมน.จังหวัดตรัง และจ่าสิบเอกระนอง พั่วพิสมัย กรมน.จังหวัดตรัง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือ วันอังคารที่ 22 ธันวาคม เข้าร่วมเป็นเกียรติการแข่งขันกีฬากศน.ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ณ สนามกีฬาอำเภอห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมจัดสอบประเมินการรู้หนังสืออ่านเขียน ภาคเรียนที่ 2/2563 ณ กศน.อำเภอวังวิเศษ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เข้าร่วมการประชุมองค์กรนักศึกษากศน.เพื่อให้องค์กรนักศึกษากศน.เป็นศูนย์กลางการจัดการดำเนินงาน และจัดกิจกรรมร่วมกันกับนักศึกษากศน.ณ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมมหกรรมการอ่านหนังสือแห่งชาติครั้งที่ 4 ภาคใต้ มหัศจรรย์การอ่านหนังสือเพื่อเด็กปฐมวัย บนเส้นทางชีวิตวิถีใหม่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมโครงการรวมพลังจิตอาสา กศน.ตรังปลูกหญ้าทะเล ณ บ่อหินฟาร์มสเตย์ หมู่ที่ 2 ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง และบริเวณปากอ่าว เพื่อสร้างสังคมจิตอาสา ในการตระหนักและเห็นความสำคัญของท้องทะเลตรัง ให้มีหญ้าทะเลเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ ทั้งเป็นแหล่งอาหารหลักของพะยูน สัตว์ป่าสงวนที่ใกล้จะสูญพันธุ์ในประเทศ รวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล ในเดือนธันวาคม ครูกศน.ตำบลวังมะปรางเหนือ จัดโครงการทักษะชีวิต การออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้ากับผู้สูงอายุ และครูกศน.ตำบลอ่าวตง จัดโครงการทักษะชีวิต การออกกำลังกายด้วยไม้พลองกับผู้สูงอายุ ในเดือนธันวาคม ครูกศน.ตำบลเขาวิเศษ ครูกศน.ตำบลวังมะปรางเหนือ ครูกศน.ตำบลอ่าวตง และครูกศน.ตำบลท่าสะบ้า เปิดเทอม พบกลุ่มนักเรียน ประถมนิเทศย่อย ภาคเรียนที่ 2/2563 วันอังคารที่ 29 ธันวาคม บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมมอบกระเช้าของขวัญอวยพร เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2564 แก่เครือข่ายที่สนับสนุนและขับเคลื่อนการดำเนินงาน จดหมายข่าว นายกสิดิษฐ์ พรหมดนตรี
กศน.
ผู้รายงานขอบคุณครับ
ก ศน.นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบอก